ข่าวของทางคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวงครับจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับได้มีการมอบถุงยังชีพจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยชุดให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงแล้วก็อำเภอสามโคกครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับพระครูวิจิตรอาภากรนะครับเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพพร้อมด้วยผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับได้มีการมอบถุงยังชีพแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจำนวนทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยชุดด้วยกัน และที่อำเภอสามโคกนะครับจำนวนสองร้อยชุด โดยมีคุณมนตรีนะครับอังกาพินครับ นายอำเภอคลองขออภัยนะครับนายอำเภอสามโคกพร้อมด้วยคุณพงษ์ลดาพัฒนาสกุลการครับประธานชมรมรักบวรรักศีลห้าอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในอุปถัมภ์พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์นะครับ การรับมอบนะครับก็จัดขึ้นณที่ว่าการอำเภอสามโคกนั่นเอง สำหรับข้อมูลเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายร่วมสนับสนุนเตียงให้แก่โรงพยาบาลสนามดังนี้ครับ หนึ่งนะครับโรงพยาบาลสนามอาชีวรักปทุมนะครับ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดครับ โรงพยาบาลสนามที่สองนะครับคือร่วมใจรักอยู่ในพื้นที่ตลาดไทยนะครับยี่สิบชุด โรงพยาบาลสนามเทศบาลเมืองบึงยี่โถนะครับจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสิบชุดนะครับ โรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามครับหนึ่งร้อยแปดชุดครับนอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลสนามเทศบาลตำบลบางขะแยงนะครับจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยชุด โรงพยาบาลสนามเทศบาล ตำบลระแหงนะครับอีกห้าสิบชุดด้วยกันแล้วก็รวมไปถึงโรงพยาบาลสนามอำเภอปรางกู่นะครับจำนวนทั้งสิ้นสามสิบชุดนั่นเอง สำหรับโรงพยาบาลสนามทั้งหมดในครั้งนี้ครับเรามีการมอบทั้งสิ้นแล้วนะครับจำนวนรวมเลยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบแปดชุดมูลค่ารวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพัน บาท โดยที่ผ่านมาครับทางวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและก็เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับได้มีการมอบชุดบริโภคเวชภัณฑ์จำนวนทั้งสิ้น สองแสน กว่ารายการครับรวมมูลค่าแล้ว สามสิบ กว่าล้านบาทเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีการจัดถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์จำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพัน รูป มอบอาหารปรุงสุดใหม่เลยนะครับทุกวัน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กล่องรวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทและยังมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับถุงยังชีพเวชภัณฑ์จำนวนทั้งสิ้น สองแสน กว่ารายการทีเดียวครับมูลค่ารวมกว่า สามสิบ ล้านบาท นี่นะครับก็จะเป็นสถิติทั้งหมดที่ทางสำนักศึกษาองค์กรวัดพระธรรมกายได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสาธุนะครับ